มีปัญหาเล็กน้อยนะครับควันขึ้นนะครับ ตรงคัน3นี่นะครับควันลอยเลยนะครับ เป็นที่ตรงห้ามล้อนะครับ เห็นไหมครับ ควันขึ้นนะครับนี่ ให้ดู คัน3นะครับเด่นชัยกรุงเทพ เมื่อกี้ในคลิปพูดว่าเป็น111ออกจากหนองโพไม่ใช่นะครับเป็นด่วนพิเศษที่7เพิ่งผ่านสถานีหนองโพมานะครับ ล่าช้า73นาทีนะครับ ไม่รู้เครื่องไปโดนอะไรมานะครับ มีไม้ติดด้วย เหมือนล้อน่าจะร้อนเกินไปหรือเปล่า นี่นะครับควันยังขึ้นอยู่เลย
มันไหม้เฉย
สงสัยน่าจะร้อนเกินไปนะครับผมว่า นี่นะครับระหว่างที่รอเวลาออก ใกล้เวลาเราออกแล้วด้วยอีกประมาณ5นาที ในคลิปที่แล้วที่ผมพูดว่า111ผู้ออกจากหนองโพมาเนี่ย ไม่ใช่นะครับเป็นด่วนพิเศษที่7ขออภัยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ด่วนพิเศษที่7 111นะครับผมพูดถูกแล้วนี่หว่า <laughs> ตอนนี้ด่วนพิเศษที่7ไม่รู้รถอยู่ไหนแล้วนะครับ นี่นะฮะควันลอยเลย ระหว่างที่รอรถออกนะครับคัน3ผมนั่งแต่คัน5นะครับ ควันลอยเพียบเลย
ไฟไหม้เปล่าเว้ย
ไม่รู้ไหมหรือเปล่าถ้าไม่นี่จบรถไม่สามารถออกได้ รถต้องเสียเวลาพี่
ไหนฟังขึ้น ว่าขายต่อเว้ยขายต่อแล้วยังจอดห่าง
ผมก็ไม่ใช่ช่างอะไรหรอกเนาะต้องดูเขาทำ ถ้าจบม.6 เข้าไปเรียนคงยากอยู่นะครับถ้าจะทำแบบนี้ ไม่รู้สาเหตุนะครับว่าทำไมควันมันถึงขึ้นมาลอยกลางอากาศ
แม่เล็กอะไรนะ เล็กเปลือก
แล้วเล็กแกลองเอามือไปจับได้ว่าร้อนเปล่า ทดลองดิ
น่าจะเป็นไอ หรือเปล่านะครับ ระหว่างที่รอรถออกนะครับเที่ยง3ตอนนี้เที่ยงตรงแล้วนะฮะรถยังไม่สามารถออกได้
ตอนแรกมัน
ถ้ารถออกเที่ยง8รถจะล่าช้า5นาทีนะครับก็ล่าช้าใจตรงนี้นี่แหละ ควันยังขึ้นอยู่เลยนะครับ ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ใกล้เวลาเราออกแล้วนะฮะอีก3นาที ไม่รู้ว่ารถจะได้ออกหรือเปล่านะครับ รถจะปล่อยแล้วนะครับแต่ไม่รู้ควันตรงนี้ทางข้างหน้าจะเป็นไง เนี่ยควันยังขึ้นอยู่เลยครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์นะครับว่าทำไมควันถึงขึ้น ตอนแรกก็ไม่มีควันนะครับแต่ตอนนี้มีควัน เครื่องจะไหม้ก็ไม่เชิงนะครับ ไป ขอสต็อปไว้ก่อนนะครับได้เวลาเราออกแล้วอีก2นาที